สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในตอนที่ สิบห้า เราพบกันมาตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนที่ สิบห้า จนงานแล้วเสร็จนะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปพื้นที่ใช้สอยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตารางเมตร สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ราคาก็อยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ปกติบ้านหลังนี้ออกแบบครั้งแรกก็จะอยู่ที่ สามห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แต่เจ้าของบอกว่าตัดลงมาหน่อยได้ไหมงบไม่ถึง ดังนั้นคุณพรศักดิ์ก็เลย ตัดให้นะครับ คือตัดห้องน้ำออกไปหนึ่งห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง ก็จะเหลืออยู่ที่สามห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ราคาก็เลยลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น สำหรับวัสดุที่นำมาใช้ก็ถือว่าได้มาตรฐานตามมอกที่กำหนด ส่วนฝีมือช่างแต่ละแผนกก็ล้วนคัดสรรมาเป็นอย่างดี มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างยาวนานก็ว่าได้ ดังนั้นผลงานที่ออกมาจึงรับประกันได้ ทีนี้เราก็จะไปดูการประมวลภาพตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่สิบห้ากันนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นงานโครงหลังคาทีมงานก็ทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวน้องเจน งานโครงหลังคาตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นอเสเสาดั้งหรืออกไก่ตัวนี้ก็จะใช้เหล็กซีขนาดสองคูณสี่ประกบคู่นะครับ ถือว่ามีขนาดใหญ่มาก ส่วนจันทันก็จะใช้เหล็กซีขนาดสองคูณสี่ อย่าว่าแต่เมทัลซีนหรือว่าสันไทยเลยนะครับ การรับน้ำหนักตัวนี้แม้แต่ ซี แท็ก ก็ยังสามารถที่จะรับน้ำหนักได้อย่างสบาย ในตอนที่สองก็จะเป็นการมุงหลังคาด้วยเมทัลซีนหรือว่าสันไทย ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามขนาดด้วยกัน เพราะว่าหลังคาก็จะแบ่ง step ออกเป็นสาม step แล้วก็ตัวนี้มีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ เมื่อเราทำการมุงหลังคาเสร็จทีนี้เราก็จะไปดูตอนที่สามกับงานติดไม้ฝาสำเร็จรูปก็คือไม้สังเคราะห์ไฟเบอร์ซีเมนต์เขาก็จะมีคุณสมบัติทนทุกสภาพอากาศทนน้ำทนฝนทนความชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับเราก็จะทำการติดช่องระบายอากาศขนาด สี่สิบคูณหกสิบ สอง อัน คือด้านละสองรวมแล้วก็จะเป็นสี่นะครับสำหรับในตอนที่สี่นะครับก็จะเป็นงานติดไม้เชิงชายและฝ้ารอบนอก ก็ไม้เชิงชายก็จะเป็นไม้สังเคราะห์พวกไฟเบอร์ซีเมนต์ก็มีขนาดหน้าแปดความยาวสี่เมตรความหนาสิบหกมิลลิเมตรเมื่อเราทำการติดไม้เชิงชายเสร็จก็ตามด้วยฝ้ารอบนอกตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดก็ขนาดอยู่ที่หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนแล้วก็ติดตามด้วยงานติดไม้เชิงชายซีเซลนั่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้สังเคราะห์เป็นลักษณะของการตกแต่งให้มีสไตล์คล้ายๆกับเหล็กรางน้ำแล้วก็จะได้อารมณ์เหมือนกับเหล็กจริงๆนะครับ ตอนที่หกก็คืองานก่อผนังอิฐมวลเบาก่อนที่เราจะทำการก่อเราก็จะต้องทำการหาแนวก่อก็คือแนวตั้งกับแนวนอนวัสดุที่ใช้ในการก่อก็จะมีอิฐมวลเบากับอิฐมอญสำหรับตอนที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นงานติดตั้งวงกบประตูไม้เทคนิคการติดตั้งเราก็จะต้องทำการเช็คระยะให้ได้ดิ่งให้ได้ฉากงานถึงจะออกมาสวยสำหรับตอนที่แปดก็คืองานฉาบผนังอิฐมวลเบาเมื่อเราทำการขึ้นปูนเสร็จที่นี้ก็จะใช้สามเหลี่ยมในการปาดปูนเพื่อให้ปรับระดับให้ผนังเกิดความสม่ำเสมอกันหลังจากนั้นก็จะทิ้งไว้ให้ปูนเกิดหมาดๆแล้วก็จะทำการสกรีมด้วยปูนสดนะครับ ตอนที่เก้าก็จะเป็นงานเดินท่อร้อยสายไฟ เมื่อเขาทำการก่อผนังเสร็จทีนี้เราก็จะเข้ามาทำการกรีดผนังฝังบล็อกฝังท่อหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้งานฉาบเข้ามาดำเนินการในการฉาบเสร็จทีนี้เราก็จะเข้ามาทำการเดินท่อร้อยสายไฟการเดินท่อร้อยสายไฟเราก็จะปล่อยสายไฟเอาไว้ตามจุดที่เราจะทำการติดตั้งดวงโคมไฟกันนะครับ ตอนที่สิบก็จะเป็นงานติดบัวปูนสำเร็จรูปการติดบัวปูนสำเร็จรูปก็จะมีอยู่สองขนาดด้วยกันคือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็จะอยู่ด้านบนก็คือขนาดสี่คูณแปดเซนติเมตรขนาดใหญ่ก็จะเป็นขนาดสิบคูณสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ตอนที่สิบเอ็ดก็จะเป็นงานประตูหน้าต่างอลูมิเนียมงานหน้าต่างก็จะมีแบบบานเลื่อนกับบานเปิดสำหรับประตูทางเข้าก็จะเป็นลักษณะของบานเลื่อนสี่คูณสี่ขนาดก็อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตรแปดสิบสูงสองร้อยเมื่อเราหารสีออกมาก็จะตกอยู่ที่บานละเจ็ดสิบเซนนะครับ ตอนที่สิบสองก็จะเป็นงานติดตั้งอุปกรณ์ดวงโคมไฟปลั๊กไฟสวิตช์ไฟเราก็จะมาเริ่มที่สวิตช์ไฟและปลั๊กไฟก็จะเป็นรุ่นของอวตารออนเอเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความนิยมกันสูงในตอนนี้ก็ว่าได้ เมื่อเราทำการติดตั้งสวิตช์ไฟปลั๊กไฟเสร็จก็ตามด้วยโคมไฟถาด ตัวนี้โคมไฟถาดเมื่อเราทำการติดตั้งโคมไฟถาดเสร็จก็ติดตามด้วยโคมดาวไลท์อีกหกชุดไฟซ่อนหลุมอีกหนึ่งแล้วก็ทำการทดสอบระบบไฟเลยนะครับ ตอนที่สิบสามก็จะเป็นงานติดหินจิ๊กซอว์และกระเบื้องการตกแต่งผนังด้วยวัสดุที่เป็นธรรมชาติก็จะให้ความสวยงามที่ทันสมัยและสิ่งที่สำคัญก็จะได้บรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับการปูกระเบื้องภายนอกตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นบันไดหรือว่าระเบียงหน้าบ้านตัวนี้ก็จะใช้กระเบื้องผิวหยาบขนาดสี่สิบคูณสี่สิบสำหรับภายในตัวนี้ก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณหกสิบแกนิโต้นะครับปูออกมาก็สวยงาม ทีนี้เราไปดูภายในห้องน้ำกันบ้างภายในห้องน้ำก็จะมีสองสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับตัดกันออกมาก็สวยโอเคใช้ได้เลยนะครับและตอนที่สิบสี่นะครับเป็นงานสีสีที่ใช้สำหรับภายนอกเราก็จะเรียกเกรดที่สูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าสามารถที่จะทนแดดทนฝนและก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญอายุใช้งานก็จะได้ยาวนานด้วยสำหรับภายในเราก็จะเรียกเกรดรองลงมาแต่จะมีคุณสมบัติกึ่งเงาเพราะว่าสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายนะครับ ครับทีนี้เรามาดูส่วนของภายในบ้านกันบ้างนะครับ ตัวนี้ห้องโถงนะครับ ก็จะมีไฟซ่อนหลุมดาวไลท์อีก หก ชุดขอบสีฟ้า ไฟถาดตรงกลางสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ สาม สเต็ป ตัวนี้ก็จะเป็นม่านจีบรางเบอร์ ห้า มีอยู่ สองม่านด้วยกันม่านทึบกับม่านใส ตัวนี้ออกจะเป็นสไตล์ยุโรปนิดนึงนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบคลาสสิกอีกอารมณ์หนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับพวกอุปกรณ์ไฟไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟหรือว่าปลั๊กไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของอวตารออนเอก็จะเป็นรุ่นที่มีความนิยมมาก และก็ได้มาตรฐานอีกรุ่นหนึ่งก็ว่าได้ ส่วนภายในห้องตัวนี้นะครับ หน้าต่างก็จะติดม่านจีบรางเบอร์ห้า สองม่านด้วยกัน ก็จะมีม่านใสกับม่านทึบเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะครับ ส่วนภายในห้องน้ำก็จะมีการปูกระเบื้องสองสีตัดกันนะครับ ก็สีขาวกับสีดำก็จะได้อารมณ์แบบอีกอารมณ์หนึ่งก็ว่าได้ แล้วก็จะมีช่องอเนกประสงค์ตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟซ่อนหลุมถ้าเปิดกลางคืนนะครับ ก็จะได้อารมณ์แบบคลาสสิกอีกอารมณ์หนึ่งก็ว่าได้ ตัวนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าก็จะมีระเบียงด้านหน้า สามารถที่จะออกไปดื่มกาแฟได้นะครับสำหรับประตู ภายในห้องนะครับ ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ตัวนี้เป็นด้านข้างของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ก็ออกแบบมาได้สวยแล้วก็ลงตัว ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่สูง สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เป็นบ้านขนาดไม่ใหญ่และก็ไม่เล็กจนเกินไป สามารถที่อยู่สามคนพ่อแม่ลูกได้อย่างสบายและก็มีความอบอุ่น บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของคุณพรศักดิ์บุญวิเศษกรุ๊ปนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ